เพื่อนๆเคยกินแกงฟักทองใส่ไก่กันไหมครับ วันนี้ครัวคุณกินอร่อยง่ายๆสไตล์บ้านๆมีวิธีทำมาบอกเพื่อนๆ หอมอร่อยติดใจแน่นอนครับ เดี๋ยวไปเริ่มทำพร้อมกันเลยครับ ขั้นตอนแรกเทกะทิใส่หม้อลงไป สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะครับ กะทิเดือดแล้วใส่พริกแกงเผ็ดไป หนึ่งร้อยห้าสิบกรัมนะครับ ผัดให้เข้ากันกับกะทิเลยนะครับ จากนั้นใส่กะปิลงไปครึ่งช้อนครับ ถ้าพริกแกงของเพื่อนๆมีกะปิอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่กะปิลงไปนะครับ จากนั้นผมจะใส่ไก่ลงไปครับ ผมจะใช้เป็นส่วนน่องติดสะโพกนะครับ ตามด้วยเครื่องในไก่ครับ เครื่องในไก่ก็ล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ ผัดให้หนังไก่ตึงเลยนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ ถ้าใครชอบนัวๆเนี่ยสามารถใส่ผงนัวลงไปได้นะครับ รสชาติความหวานความนัวปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ จากนั้นเติมหางกะทิลงไปครับ ผมใช้ประมาณ หกร้อยมิลลิลิตร นะครับ จากนั้นเร่งไฟได้เลยครับ ใส่ฟักทองลงไปครับ ปิดฝาไว้ให้ฟักทองสุกครับ โอเคครับ ฟักทองสุกได้ที่แล้วครับ จากนั้นเติมเลือดไก่ลงไปครับ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าครับ ขั้นตอนสุดท้ายนี้ใช้ไฟแรงนะครับ ใส่ใบโหระพาลงไปครับ กดๆใบโหระพาให้จมน้ำลงไปนะครับ ถ้าจังหวะนี้ไฟไม่แรงจะทำให้ใบโหระพาดำได้นะครับ เท่านี้เสร็จแล้วครับ แกงเผ็ดฟักทองใส่ไก่ ปิดไฟได้เลยครับ จังหวะนี้ หอมมากๆเลยนะครับ ฟักทองที่ผมเลือกมาก็จะมีความมันมากๆเลยครับ เข้ากันดีครับ มีเบิ้ลข้าวแน่นอนครับเมนูนี้ ใครจะไปทานกับขนมจีนก็ได้นะครับ เพื่อนๆดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หรือกดคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ เพื่อนๆอยากให้ผมทำเมนูอะไรสามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะครับ เดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ไปตักข้าวรอแล้วครับ สวัสดีครับ